โลกร้อนกับสังคมคาร์บอนต่ำเนี่ยมันมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร บางครั้งพอเราอยู่ใน ชีวิตปกติของเราเนี่ยเราก็จะเห็นแต่ การดำเนินชีวิตประจำวันของเรานะคะแต่ว่าถ้าเราจะพูดเรื่องของโลกร้อนให้เข้าใจง่ายๆนะคะอาจจะขอให้ทุกท่านลองหลับตาสักนิดนึงนะคะแล้วก็ทำตัวเหมือนนักบินอวกาศนะคะ ที่เดินทางออกจากพื้นโลกไปไกลสักนิดนึงไกลไปจนกระทั่งมองเห็นโลกเนี่ยเป็นเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง นะคะอาจจะต้องลองใช้จินตนาการหลับตานึกถึงภาพเราอยู่ออกไปนอกอวกาศแล้วมองกลับมาที่โลกนะคะ เราจะเห็นว่าโลกเป็นดาวเคราะห์ ดวงหนึ่งที่อยู่ในจักรวาลนะคะมีดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงให้ความสว่างทุกๆเช้าก็จะมีแสงแดดเดินทางจากดวงอาทิตย์ซึ่งอยู่ห่างจากโลกไปประมาณ กี่นาทีคะแสงเดินทางมาประมาณ หกเจ็ด นาทีเนาะเดินทางมาถึงโลกเราทุกเช้าดวงอาทิตย์ให้ความอบอุ่นกับโลกนะคะลองหลับตานึกภาพว่าทุกๆเช้ามีดวงอาทิตย์ให้ความอบอุ่นกับโลก แต่ว่าเราไม่รู้สึกร้อนเกินไปเพราะว่าโลกมี เรียกว่าระบบของมันที่จะทำให้แสงจากดวงอาทิตย์สะท้อนกลับไปยังอวกาศนะคะทำให้เราไม่ร้อนเกินไปแต่มีความอบอุ่นเพียงพอที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ได้ มันจะมีลักษณะที่เหมือนกับ กลุ่ม จะเรียกว่าอะไรเป็นชั้นบางๆของ สารบางตัวนะคะแก๊สบางตัวที่มันสามารถจะสะท้อนความร้อนจากดวงอาทิตย์ออกไปได้ จนกระทั่ง เมื่อไม่กี่ร้อยปีที่ผ่านมานะคะที่มันเกิดปัญหาเราเคยได้ยินเราก็จะเริ่มก็ได้ยินคำว่าโลกร้อนขึ้นนะคะโลกร้อนขึ้นบางคนก็บอกว่าร้อนก็ไม่เห็นเป็นไรก็เปิดแอร์เอาสินะคะ แต่จริงๆแล้วโลกร้อนคงไม่ไม่ได้ง่าย แบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอ ลองเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโลกนะคะอย่างที่บอกว่าถ้าสมมติว่าเรามองอยู่ในอวกาศมองออกมาเห็นโลกเป็นกลมๆมันจะมีชั้นที่เราเรียกว่าบริเวณชั้นก๊าซเรือนกระจกอยู่นะคะซึ่งมันสามารถที่จะสะท้อน ความร้อนออกไปได้บางส่วนเก็บกักไว้บางส่วนเพื่อจะให้โลกอุ่น พอสบายที่จะสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้ ก๊าซเรือนกระจกนี่มีหลายตัวนะคะแต่ตัวที่ สำคัญในตอนนี้และทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาก็คือ คาร์บอนไดออกไซด์นะจริงๆแล้วมีหลายตัวนะคะที่พูดเรื่องคาร์บอนไดออกไซด์เพราะว่ามันเกิดขึ้นในปริมาณที่มากเกินแก๊สเรือนกระจกเกิดขึ้นมากเกินจนกระทั่งความร้อนมันถูกกักเก็บเอาไว้นะคะมันไม่สามารถที่จะสะท้อนกลับคืนไปได้มากมันถูกกักเก็บอยู่ในโลกแล้วก่อให้เกิดปัญหา เรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศขึ้นซึ่งโลกร้อนก็เป็นส่วนหนึ่งของผลกระทบ หรืออาการที่มันเกิดขึ้นจากปัญหาของของการที่ มีก๊าซเรือนกระจกอยู่มากเกิน มันก็เลยโยงมาสู่เรื่องของสังคมคาร์บอนต่ำนะคะเพราะอย่างที่เราบอกไว้ไว้แล้วว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเป็นหนึ่งในก๊าซสำคัญของก๊าซเรือนกระจกซึ่งมันเพิ่มปริมาณมากขึ้น เนื่องมาจากกิจกรรมของมนุษย์ในช่วง ร้อยปีที่ผ่านมาที่เรามีเรื่องของการปฏิวัติอุตสาหกรรมมีกิจกรรมมีอะไรต่างๆมากมายที่มันทำให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซเรือนกระจกหลายตัวเนี่ยเพิ่มมากขึ้น นะคะคราวนี้พอโลกมันร้อนขึ้นหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้นจากการที่ก๊าซเรือนกระจกมากขึ้นเนี่ย มันโลกมันร้อนที่ไหนบ้างหรือว่ามีผลกระทบจากเรื่องของการที่มีก๊าซเรือนกระจกมากๆเนี่ยที่ไหนบ้างนะคะอันนี้ก็จะเป็น เป็นกราฟวงกลมนะคะที่แสดงให้เห็นปริมาณวงกลมใหญ่แสดงว่าผลกระทบตรงนั้นมันเกิดขึ้นมากนะคะเราก็จะเห็นว่าผลกระทบหรือว่าการที่ที่โลกมันร้อนขึ้นเพราะว่าก๊าซเรือนกระจกมันมากขึ้นเนี่ยมันไปส่งผลให้กับมหาสมุทรเนี่ยถึง เก้าสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของปัญหานะคะ เป็นที่บรรยากาศอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะคะแล้วก็มีผลกระทบต่อพวก ปริมาณน้ำแข็งขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เนี่ย ไม่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะแต่ที่ใหญ่ที่สุดคือมหาสมุทรที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดเพราะอะไรคะมหาสมุทรเป็นพื้นน้ำนะคะเรารู้แล้วว่าโลกของเราเนี่ยมีพื้นน้ำอยู่ประมาณสองในสามใช่ไหมคะ ที่เหลือจำนวนหนึ่งเนี่ยเป็นพื้นดินนะคะเพราะฉะนั้นมหาสมุทรจำนวนมากเนี่ยมันสามารถมันจะดูดซับความร้อนได้ เยอะสุดนะคะแล้วก็ทำให้เกิดผลกระทบหลายๆเรื่องตามมาโดยเฉพาะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมีพายุเกิดขึ้นมากมีอากาศเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศบางทีก็เกิดพายุเยอะบางที่ก็เกิดหิมะตกหนักมีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะซึ่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นผลกระทบอันนี้เยอะมากขึ้นมากขึ้นนะคะก็เพราะว่า เมื่อมีปัญหาเรื่องของโลกร้อนหรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศขึ้นมามันไปลงที่มหาสมุทรเนี่ยเยอะมากนะคะ แล้วบนโลกเรานะคะปกติโดยธรรมชาติเนี่ย มันมีสมดุลของมัน เมื่อมีก๊าซเรือนกระจกหรือมีคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นในวงจร มันก็มีที่กักเก็บคาร์บอนโดยธรรมชาติของมัน ซึ่ง หลักๆสำคัญเลยก็คือต้นไม้ เนื้อไม้นะคะ ในร่างกายของสิ่งมีชีวิตแม้แต่มนุษย์เองก็มีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบอยู่กระดูกของเรานะคะเราเห็นว่า ในตอนนี้ อย่างที่เราพูดว่าน้ำมันมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะในมหาสมุทรเนี่ยมันก็จะมีสิ่งมีชีวิตที่มี คาร์บอนเป็นองค์ประกอบ เป็นเปลือกหอยเป็นปะการัง เป็นพอมันตายทับถมลงนะคะมันก็จะถูกกดอัดแล้วก็กลายไปเป็นน้ำมันอยู่ใต้พื้นโลกนะคะ โดยปกติคาร์บอนคาร์บอนก็จะถูกกักเก็บไว้ในเนื้อไม้นะคะต้นไม้หายใจปรุงอาหาร แล้วก็สร้างเนื้อไม้นะคะเพราะฉะนั้นคาร์บอนส่วนใหญ่บนโลกก็จะถูกเก็บไว้ในต้นไม้ในเนื้อไม้นะคะ นั่นก็เป็นสมดุลของธรรมชาติที่มันเกิดขึ้น แต่ปัจจุบันอย่างที่เราก็ได้ทราบกันนะคะว่า แหล่งกักเก็บคาร์บอนโดยธรรมชาติเนี่ยมันน้อยลงนะคะโดยเฉพาะแหล่งใหญ่ๆเช่นป่าไม้นะคะเราจะเห็นว่ามันน้อยลง เรื่อยๆจากเดิมที่มีอยู่จากเดิมเราเคยบอกว่าเมืองไทยมีป่าไม้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ประเทศแม้แต่ประเทศไทยตอนนี้ป่าไม้ก็น้อยลงนะคะถ้าเราดูจากอันนี้ก็จะเป็นเหมือน กราฟง่ายๆที่แสดงให้เห็นว่าในในประเทศในแถบภูมิภาคเอเชียด้วยกันในอาเซียนเนี่ยประเทศไทยมีป่าไม้น้อยเป็น อันดับสองนะคะเทียบแล้วถ้าลาวนะคะมีอยู่ป่าไม้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ประเทศนะคะประเทศไทยมีอยู่ประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มากกว่าจีนหน่อยจีนมีอยู่ สิบแปด เปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะคะก็นี้จะเป็นตัวอย่างว่า มันเหมือนกับมันตรงข้ามกันในขณะที่กิจกรรมของเราทำให้ปริมาณของคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นปรากฏว่าต้นไม้ที่จะทำหน้าที่ในการกักเก็บคาร์บอนมันน้อยลงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกภาพหนึ่งนะคะคาร์บอนถูกกักเก็บไว้ในเนื้อไม้นะคะถ้าจะเทียบแล้วเนี่ยในเมืองไทยป่าไม้ไทยถ้าถ้าเทียบว่าเป็นไอ้ไอ้กิ่งไม้เนี่ยเป็นปริมาณของของป่านะคะจะเห็นว่าประเทศไทยก็จะเหลือน้อยเช่นเดียวกันเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆอย่างญี่ปุ่นอย่างลาวอย่างอินโดอย่างจีนนะคะ เอาภาพนี้มาให้ดูเพราะว่าอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรามาคุยกันเรื่องสังคมคาร์บอนต่ำนะคะ อย่างที่ได้บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าคาร์บอนไดออกไซด์เป็นหนึ่งในก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้ให้เกิดปัญหาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมากขึ้นนะคะ โดยปกติในในระบบธรรมชาตินะคะคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะมีวัฏจักรของมันนะคะถูกกักเก็บไว้ในต้นไม้บ้าง เป็นน้ำมันอยู่น้ำมันดิบอยู่ใต้ดินบ้างนะคะเมื่อสิ่งมีชีวิตตายทับถมลงนะคะเราก็จะพบว่าน้ำมันส่วนใหญ่เนี้ยจะอยู่ใต้ทะเลนะคะ เพราะว่า สิ่งมีชีวิตหลายๆชนิดเนี่ยมันจะมีเปลือกแข็งที่บอกไว้สัตว์ทะเลนะคะมันก็จะถูกทับถมลงไปนานหลายเรียกว่าเป็น สองสามร้อย ล้านปีนะคะที่ ที่มันทับถมเศษซากสิ่งมีชีวิตทับถมแล้วก็ถูกกดอัดนะคะทับถมจนกระทั่งกลายเป็นน้ำมันใช้เวลา สองร้อยถึงสามร้อย ล้านปีคาร์บอนถูกกักเก็บไว้ในรูปของน้ำมันดิบนะคะ